สวัสดีครับวันนี้แฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้ก็มีเฉพาะรายการวันนะครับรายการวันลุมพินีนะครับที่เวทีลุมพินีรามอินทรานะครับมวยเริ่มชกตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับวิเคราะห์วิจารณ์เฉพาะ คู่หลักๆแล้วกันนะครับไปเริ่มที่คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามอเล็กซานเดอร์ขานนะครับวันนี้เจอกับเจ้าซีเอยะมัตสึดะนะครับ เจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกเจ้าเสาฟู่จันนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเซอิยะนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกเจ้าบิลานะครับคู่นี้ชอบไปที่อเล็กซานเดอร์นะครับอเล็กซานเดอร์ขานนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับเวทใหญ่เลยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับกราเบียนเปไลล่านะครับหรือว่าอีเกิลมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้า ทากุ คอนโดนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเจ้ากาเบียนเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะนะครับชนะเจ้าแม็กซิมนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าทากุนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกเจ้า เกิร์กูทอมนะครับรายการวันลุมพินีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าทากุนะครับและก็คู่ที่ห้านะครับจูสวยนะครับเจอกับอาร์เธอร์ครอปนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าจูสวยนะครับและก็คู่ที่หกนะครับลุสดิมยูโนซอฟนะครับนักชกจากประเทศรัสเซียนะครับเจอกับเพชรสุขุมวิทนะครับเพชรสุขุมเพชรสุขุมวิท ต้อมทุ่งสงนะครับหรือว่าเจ้า เลยาเดิมนะครับเจ้า รัฐ <coughs> เจ้าลุสตัมเนี่ยนักชกจากประเทศรัสเซียนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะเจ้าดอนคิงนะครับดอนคิงโยธลักษ์มวยไทยถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับขณะที่เพชรสุขุมวิทนะครับเพชรสุขุมวิทเนี่ยมวยจากนครศรีนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อั๋นสุขุมวิทนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สามเจ้าอัสลามจอนนะครับคู่นี้ชอบไปที่รุสดัมนะครับนักนักชกจากรัสเซียนะครับอาวุธหลากหลายเหลือเกินนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับอิคคิวซังสอสละชีพนะครับเจอกับดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับคู่นี้นักชกไทยเจอกับนักชกไทยนะครับอิคคิวซังเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับชนะเจ้ากำปั้นทองมานะครับส่วนคู่ชกนะครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรป่าศักนะครับเพชรป่าศักสอสละชีพนะครับเพื่อนร่วมค่ายของเจ้าอิคคิวซังมานะครับคู่นี้ชอบไปที่อิคคิวซังนะครับน่าจะสางแค้นให้เพื่อนร่วมค่ายได้นะครับแล้วก็คู่ที่แปดนะครับ กาเบรียลเลโล โมลามนะครับนักชกจากประเทศบราซิลนะครับเจอกับเจ้า น้องฟ้าใสท็อป พีเคแสนชัยนะครับคู่นี้เป็นมวยหญิงนะครับคู่นี้ชอบไปที่น้องฟ้าใสนะครับและก็คู่ที่เก้านะครับเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่นะครับวันนี้เจอกับโมฮัมเหม็ด ดาวฟิกนะครับเพชรเมืองเหนือเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้เจ้าศิลธรรมนะครับขณะที่โมฮัมเหม็ดนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้นอกเจ้าวุฒิไกรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเมืองเหนือนะครับแล้วก็คู่ที่สิบนะครับบัวเขียวปอเปาอินนะครับเจอกับแมมมอสสอสระชีพนะครับคู่นี้ไทยเจอไทยนะครับบัวเขียวเนี่ยมวยจากยโสธรนะครับซ้อมปอเปาอินก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องหมัดศอกอันตรายครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าเด็ดดวงเล็กนะครับขณะที่แมมมอสนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าเอมุยนะครับคู่นี้ชอบไปที่บัวเขียวนะครับแล้วก็คู่รองนะครับพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลีนะครับเจอกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับ พันลิตรนะครับก็ซ้อมลูกเจ้าแม่สายวาลีที่พัทลุงนะครับมวยจากพัทลุงนะครับ ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าแอนดานักชกจากเบลารุสมาขณะที่คู่ชกนะครับกฤษณะนะครับก็มวยจากนครศรีนะครับคู่นี้ใต้เจอใต้นะครับพัทลุงเจอนครศรีนะครับกฤษณะเนี่ยผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้าคมอาวุธนะครับคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับคู่นี้ชอบไปที่กฤษณะนะครับและก็คู่เอกนะครับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับเจอกับเดโชปอบริลักษ์นะครับไฟล่าสุดใส่กันยับเลยนะครับและก็เป็นสุริยันเล็กที่ชนะมานะครับ สุริยันเล็กก็มวยเตี้ยสั้นนะครับมวยหมัดขณะที่เดโชเล็กเนี่ยประเภทสูงยาวเข่าดีนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่สุริยันเล็กนะครับชอบลูกบู๊หัวจิตหัวใจนะครับมวยชอบรายการวันลุมพินีนะครับสุริยันเล็กนะครับ <coughs> กฤษณะนะครับสุริยันเล็กกฤษณะนะครับ และก็เจ้าบัวเขียวนะครับกฤษยันสุริยันเล็กกฤษณะและก็บัวเขียวนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ